สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งสุดยอดกองกลางตัวรับคนนั้นคือ ฮาเวียร์ มาสเคราโน ฮาเวียร์ มาสเคราโนมีชื่อเต็มของเขาคือฮาเวียร์ อเลฮานโด มาสเคราโน ฮาเวียร์ มาสเคราโนเกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ สามสิบแปด ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ต่อมานะครับ ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งฮาเวียร์ มาสเคราโนเขาเกิดในประเทศอาร์เจนตินา จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของฮาเวียร์ มาสเคราโนกันดีกว่านะครับ ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองกลาง โดยฮาเวียร์ มาสเคราโนเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นหลัก ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ เขายังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวโฮลดิ้ง กองกลางสไตล์ box to box และตำแหน่งแบ็คขวา หรือแม้กระทั่งกองหลังตัวกลาง โดยฮาเวียร์ มาสเคราโนเขามีความสามารถในด้านไหวพริบ เชิงกลยุทธ์ของวิธีการเล่นในการอ่านเกมและการจัดการตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีในแต่ละวิธีการเล่นของแบบผู้จัดการทีม ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขายังมีความสามารถในด้านการจ่ายบอลที่แม่นยำ การยืนตำแหน่งที่ดีในสนาม และการประกบคู่ต่อสู้ที่ชาญฉลาด และเขายังมีการเข้าปะทะอย่างหนักที่แม่นยำ ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขายังมีความสามารถในการมีความเป็นผู้นำ และเขายังมีพละกำลังพลังงานที่มีตลอดทั้งเกม แต่ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขายังมีข้อเสียอย่างหนึ่งนั่นคือฮาเวียร์ มาสเคราโนเขาจะมีรูปร่างกายที่ค่อนข้างเล็ก ซึ่งเป็นปัญหาเล็กน้อยในด้านทางอากาศ ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฮาเวียร์ มาสเคราโนต่อนะครับ ฮาเวียร์ มาสเคราโนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช สองพันสาม ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปี ฮาเวียร์ มาสเคราโนเขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรริเวอร์เพลท สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอาร์เจนตินา โดยฮาเวียร์ มาสเคราโนได้เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงและสร้างผลงานสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรในการช่วยคว้าแชมป์อย่างอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่น แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอาร์เจนตินาในฐานะผู้เล่นดาวรุ่ง โดยฮาเวียร์ มาสเคราโนเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรริเวอร์เพลทได้สองฤดูกาล และหลังจากนั้นในช่วงกลางฤดูกาลปีคริสตศักราช สองพันห้า ฮาเวียร์ มาสเคราโนได้ย้ายจากสโมสรริเวอร์เพลทเข้าสู่สโมสรโครินเธีย สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศบราซิล โดยในช่วงแรกของฮาเวียร์ มาสเคราโน กับคอรินเทียนะครับ ฮาเวียร์ Mascherano เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอาการบาดเจ็บ ซึ่งเขาเริ่มมีบทบาทกับสโมสรในช่วงของกลางฤดูกาล โดยเขามีส่วนร่วมในการพาสโมสรคอรินเทีย ครอบครองแชมป์อย่างบราซิล เซเรียอา แชมเปี้ยนชิพ มาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรคอรินเทียได้เกือบสองฤดูกาล และได้คิดย้ายสโมสรอีกครั้ง ในปีคริสตศักราช สองพันหก ฮาเวียร์ Mascherano เขาได้ย้ายจากสโมสรคอรินเทีย เข้าสู่สโมสร West Ham United สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ ฮาเวียร์ Mascherano ในช่วงนั้น เขาเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองจากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรป แต่เป็นที่แปลกใจอย่างมากนะครับ ในช่วงนั้นที่เขาได้เรียกย้ายเข้าสู่สโมสรเวสต์แฮม ต่อนะครับ หลังจากการย้ายมาสโมสรเวสต์แฮมนะครับ สโมสร West Ham United ได้มีข่าวลือที่เกี่ยวกับสโมสร และเจ้าของสโมสร ในข่าวที่เป็นเชิงทางด้านลบที่เกี่ยวกับสโมสร ซึ่งกระผมไม่ขอเจาะเชิงลึกในเนื้อหาข่าวนี้นะครับ และเนื้อหาขั้นต้นที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเหตุทำให้ฮาเวียร์ Mascherano มีปัญหาในการอยู่ลงรับใช้สโมสร และเขาลงรับใช้สโมสรเวสต์แฮมได้เพียงแค่เจ็ดนัดรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นเหตุทำให้ ได้เกิดการย้ายทีมอีกครั้ง และการย้ายครั้งนี้ของฮาเวียร์ Mascherano เป็นการย้ายครั้งที่สามในฤดูกาลเดียวของเขา ซึ่งได้ย้ายจากสโมสร West Ham United เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูล สโมสรใหญ่ร่วมลีกของเวสต์แฮมในประเทศอังกฤษ ในฐานะผู้เล่นยืมตัวในช่วงกลางฤดูกาล โดยฮาเวียร์ Mascherano ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นและยอดเยี่ยมจนในช่วงกลางฤดูกาลต่อมา สโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการเซ็นสัญญาให้ฮาเวียร์ Mascherano ได้กลายเป็นผู้เล่นของสโมสรทันที หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เขาได้กลายเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูล ฮาเวียร์ Mascherano เขาก็ได้กลายเข้ามาเป็นผู้เล่นกำลังหลัก และกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรที่แฟนบอลต่างให้ความสำคัญคนคนหนึ่งในทีม โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฮาเวียร์ Mascherano ลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ฮาเวียร์ Mascherano พาสโมสรลิเวอร์พูลเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีคริสตศักราช สองพันหก สองพันเจ็ด และจบด้วยการเป็นรองแชมป์ของรายการ โดยฮาเวียร์ Mascherano เขาลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลได้สามฤดูกาลกว่าๆ และซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบ ฮาเวียร์ Mascherano ได้ย้ายจากสโมสรลิเวอร์พูลเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนา สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงแรกของฮาเวียร์ Mascherano กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ฮาเวียร์ Mascherano เขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับสโมสรด้วยการเป็นผู้เล่นสำรองของสโมสรบาร์เซโลนา จนช่วงกลางฤดูกาลผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาอย่างเป๊ปกัวร์ดิโอลาได้ปรับเปลี่ยนให้ฮาเวียร์ Mascherano ถอยลงลึกไปเป็นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางและซึ่งหลังจากนั้นนะครับฮาเวียร์ Mascherano เขาก็ได้กลายเป็นกองหลังตัวกลางที่ฟอร์มโดดเด่นจนช่วงฤดูกาลที่สองฮาเวียร์ Mascherano เขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางกำลังหลักที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นและพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างมากมายในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฮาเวียร์ Mascherano ลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนานะครับฮาเวียร์ Mascherano พาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนได้ถึง ห้า ฤดูกาลและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปถึง สาม ฤดูกาลและแชมป์อย่างโคปาเดลเรย์ได้อีก ห้า ฤดูกาลซึ่งฮาเวียร์ Mascherano เขายังพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างซูเปอร์โกปาเอสปัญญา ยูฟ่าซุปเปอร์คัพฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกได้อีกอย่างละ สอง ฤดูกาลโดยฮาเวียร์ Mascherano เขาลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาได้ถึง เจ็ด ฤดูกาลกว่าๆโดยหลังจากที่ฮาเวียร์ Mascherano พาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างมากมายแล้วนะครับในช่วงกลางฤดูกาลในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ฮาเวียร์ Mascherano ได้ย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่สโมสรเหอเป่ไชน่าฟอร์จูนสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศจีนโดยฮาเวียร์ Mascherano เขาอยู่ลงรับใช้สโมสรเหอเป่ไชน่าฟอร์จูนได้ฤดูกาลกว่าๆและหลังจากนั้นนะครับในช่วงกลางฤดูกาลในปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ฮาเวียร์ Mascherano ได้ย้ายจากสโมสรเหอเป่ไชน่าฟอร์จูนเข้าสู่สโมสรเอสตูเดียนเตสสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินาซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรเอสตูเดียนเตสได้ฤดูกาลกว่าๆและลงสนามไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการและซึ่งหลังจากนั้นนะครับในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ฮาเวียร์ Mascherano ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลง โดยฮาเวียร์ Mascherano เขาลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรถึง หกร้อยสี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของฮาเวียร์ Mascherano ต่อนะครับฮาเวียร์ Mascherano ในนามทีมชาติเขาลงรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาโดยฮาเวียร์ Mascherano เขาเปิดตัวในนามทีมชาติอาร์เจนตินาในปีคริสตศักราช สองพันสาม ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปีโดยฮาเวียร์ Mascherano ในนามทีมชาตินะครับฮาเวียร์ Mascherano เขาเป็นเหมือนผู้นำแดนกลางคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงนั้นซึ่งช่วงในตอนที่เขาฟอร์มร้อนแรงนะครับฮาเวียร์ Mascherano ยังได้รับความไว้วางใจของผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงนั้นในการแต่งตั้งในการเป็นกัปตันทีมชาติตั้งแต่อายุยังน้อยโดยฮาเวียร์ Mascherano ในนามทีมชาตินะครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแต่ เขาไม่สามารถพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์รายการในระดับประเทศมาครอบครองได้ โดยเป็นเพียงแค่รองแชมป์ที่ร่วมรายการเป็นส่วนใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ฮาเวียร์ มาสเคราโน่ เขายังพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์รายการแข่งขันโอลิมปิกได้หลากหลายรายการ โดยผลงานเด่นๆของเขากับทีมชาตินะครับ นั่นคือการพาทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นรองแชมป์รายการฟุตบอลโลก FIFA World Cup ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ และพาทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นรองแชมป์รายการโคปาอเมริกาถึง สี่ ครั้งของรายการ แต่ถึงอย่างนั้น ฮาเวียร์ มาสเคราโน่ เขายังพาทีมชาติคว้าแชมป์โอลิมปิกฤดูร้อนได้ สอง ฤดูกาล และคอนเมบอลโอลิมปิกทัวร์นาเมนต์ได้อีกหนึ่งฤดูกาล โดยฮาเวียร์ มาสเคราโน่ เขายังเป็นผู้เล่นที่ลงรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินามากที่สุดเป็นอันดับสองของทีมชาติ โดยเขาลงเล่นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ เป็นรองเพียงแค่ Lionel Messi ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ฮาเวียร์ มาสเคราโน่ เขาลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง สิบหก ฤดูกาล ซึ่งเจ้าตัวยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฮาเวียร์ มาสเคราโน่ สุดยอดกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินา สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ